สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับทุกคนครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact และตัวละครนะครับทุกคนครับ Yae Miko นะทุกคนนะที่ตอนนี้นะครับมันมี พืชเข้ามานะทุกคนนะอืม ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับทุกคนครับพี่บอกเลยเพราะเอ่อเพราะว่าตัวนี้เนี่ย พี่เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะทุกคนเนาะถ้าหากว่าเราเพิ่มนะครับทุกคนครับความชำนาญธาตุเข้าไปนะครับทุกคนครับเห็นไหมมันจะทำให้เสาของเรานะครับทุกคนครับมันผ่าแรงขึ้นนะครับทุกคนครับเออร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนครับ แถมเรายังสามารถทำ combo ได้แรงขึ้นด้วยนะเออหลายคนเล่นตัวเนี้ยก็พยายามจะไปโฟกัสที่ตัวของ ulti แต่พี่เคยบอกแล้วนะครับทุกคนครับ ulti มันช้าต้มเตี้ยมนะครับทุกคนครับเออ เรา damage ของตัวเนี้ยจริงๆมันมาจากเสาตรงนี้นะครับแล้วก็การยืนตีนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่น อี เอ็ม ได้นะครับตัวเนี้ยเราเล่น อี เอ็ม ได้แล้วยิ่งมีพืชเข้ามาอีกนะครับทุกคนครับเอ่อ Element Mastery ที่มันช่วยเพิ่มเสาตรงนี้นะครับทุกคนครับเออมันก็เพิ่มความแรงเข้าไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนอาวุธก่อน The Visit มัน Vary นะครับทุกคนครับพี่จะเอาคังุระมาใส่นะทุกคนนะอ่ะพี่ก็ ใส่ของแบบนี้นะครับสายฟ้าสอง Wonder สองครับผสมกันไปแบบนี้นะครับทุกคนครับพี่ก็จะมีความชำนาญธาตุอยู่ร้อยอ่าสี่ร้อยสิบหกนะครับสี่ร้อยสิบหกนะทุกคนนะแล้วก็มีอัตราคริอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าความแรงคริอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทุกคนครับ ความชำนาญธาตุสี่ร้อยสิบหกเนี่ยเอ่อก็จะสามารถนะครับทุกคนครับเพิ่มความแรงเวลาผสมพืชเข้าไปเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคนเออก็เพิ่มจากตรงนี้ไปอีกสองเท่านะครับบวกกับคลิด้วยมันก็จะกลายเป็นสี่เท่าละเห็นไหมทุกคน เออเนี่ยเออมันก็แบบแรงสี่เท่าได้อย่างง่ายๆนะครับทุกคนครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเน้นดันแค่คลิอย่างเดียวนะทุกคนนะเน้นไปที่ความชำนาญธาตุด้วยนะครับ โดยที่ artifact ที่พี่ใส่นะครับทุกคนครับนาฬิกาความชำนาญธาตุนะครับทุกคนครับหมวกเป็นอัตราคลิแต่ว่ามีออฟรองเป็นความชำนาญธาตุนะครับทุกคนครับถ้วยก็มีสายฟ้าเป็นถ้วยสายฟ้านะครับทุกคนครับแล้วมีออฟรองความชำนาญธาตุกับความแรงคลินะครับเอ่อดอกไม้นะครับมีความชำนาญธาตุอยู่นะครับอ่ะแบบนี้นะทุกคนนะใส่แบบ balance กันไประหว่างความชำนาญธาตุกับความแรงคลินะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดู damage นะทุกคนนะ จึ๊บอันนี้แค่ผสมพืชอย่างเดียวนะครับทุกคนครับผสมพืชอย่างเดียว โชะโชะโชะนะทุกคนนะนี่ครับเสาผ่าลงมาครับทุกคนครับมันก็จะมีแบบปลุกเร้าปลุกเร้าบ้างนะครับทุกคนครับเห็นไหมเออก็ได้ damage แบบ เจ็ดพัน เจ็ดพัน รัวๆเลยนะครับทุกคนครับ
你做了错误的
นี่นะครับทุกคนครับมาถึงแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคนนะแค่แปะพืชแล้วก็เอาฟ้าผ่าอย่างเดียวนะครับทุกคนครับ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนะครับเนี่ยมีหมื่นเก้าด้วยไหมทุกคนถ้ามันโดนปลุกเร้าก็จะขึ้นเป็นหมื่นเก้าครับทุกคนครับจาก เจ็ดพัน นะทุกคนนะเพราะว่าเราเอา เจ็ดพัน นะครับทุกคนครับเมื่อกี้เรามีร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออแล้วก็เอาเจ็ดนะครับทุกคนครับ คูณ หนึ่งจุดสาม ไม่ใช่ หนึ่งจุดสาม เออเอาเจ็ดคูณเพราะว่าบวกหนึ่งไปด้วยมันก็จะเป็น สองจุดสาม นะครับทุกคนครับก็จะได้สิบหกนะครับทุกคนครับเออแต่นี่ก็บวกอย่างอื่นไปด้วยมันก็จะขึ้นเป็นสิบเก้าไปเลยนะทุกคนนะ สังเกตนะครับว่ามันไม่ได้บีบอัดทุกดอกนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะต้องแบบมีติด internal cooldown ด้วยนะครับทุกคนครับโชะโชะโชะแบบนี้นะทุกคนนะนี่นะครับเห็นไหม ปั้งนี่เห็นไหม เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันปั้งเนี่ยก็หมื่นหกเนี่ยเห็นไหมนะครับทุกคนครับมันก็จะมีสลับกันนะครับเออเหมือน เอ่อ internal cooldown เนี่ยของของการบีบอัดเนี่ยก็ค่อนข้างนานอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า วินะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฟ้ามันผ่า wave หนึ่งเนี่ยมันเหมือนมันจะ เอ่อเกิดบีบอัดได้แค่ wave เดียวนะเออมันมันจะไปนี่ด้วยทุกคนเพราะว่ามันมีของนาซิตาด้วยเพราะว่าพี่ดันใช้นาซิตา อ่า ไอ้นี่ไงสแตมยันไงเออแล้วมันก็แบบไปแย่งไปแย่งบีบอัดของยาเอะไปนะครับซึ่งมันตีแค่หมื่นเดียวนะเดี๋ยวพี่ก็ ลองเปลี่ยนอ่าใช้ตีพืชธรรมดาดีกว่านะครับทุกคนครับอ่าทุกคนดูนะคราวนี้พี่จะแบบไม่เอานาซิตาสแตมยันแล้วนะครับทุกคนครับวางเสาวางเสาวางเสานะครับทุกคนครับแล้วก็ แปะพืชเข้าไปครับทุกคนครับให้ทั่วๆกันนะครับทุกคนครับเออแปะพืชเข้าไปให้ทั่วๆกันแบบนี้นะครับทุกคนครับดูครับเนี่ยหมื่นเก้าหมื่นเก้า หมื่นเก้าเอออย่างนี้มันก็จะรัวหมื่นเก้ามากกว่าเห็นไหมทุกคนหมื่นหกเห็นไหมครับทุกคนครับนี่ไม่ได้โจโร่จกลี่เลยเหลือหมื่นหกครับอืม
固若金汤。
เห็นไหม <laughs> เราดาซิเอาเอาดาซิตาแบบตีธรรมดาพอครับทุกคนครับเออมันจะได้ไม่ไปแย่ง damage ของตัว เอ่อ มิโกะนะทุกคนนะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะติด internal cooldown ของการบีบอัดไปที่ตัวของดอกเปรี้ยแทนนะทุกคนนะ แน่นอนนะครับทุกคนครับว่ามันจะมีจังหวะที่แบบติดเอ่อ cooldown แน่นอนนะทุกคนนะเนี่ยมันจะมี เจ็ดพัน นะครับเนี่ย เจ็ดพัน เจ็ดพัน มานะครับทุกคนครับ เนี่ยแล้วก็พอหมด cooldown มันถึงจะเป็น หมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่มันติด cooldown อยู่นะทุกคนนะเออเราก็ควรจะเอาน้ำมาแทรกครับทุกคนครับเราควรจะเอาน้ำมาแทรกเพราะว่าสายฟ้าเนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้ด้วยนะครับทุกคนครับ
拒收并蓄。
นี่นะครับทุกคนครับพอเราวางสายฟ้าเสร็จนะทุกคนนะถ้าแค่แบบเติมน้ำเข้าไปเนี่ย monster มันก็จะโดนไฟดูดแล้วครับทุกคนครับ เออเห็นไหมมันก็จะมีแบบชาร์จไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้านะครับทุกคนครับ ซึ่งแบบ combo นี้ก็แรงแล้วนะเออ combo นี้มันก็แรงละเพราะว่ามันก็จะโดนช็อตไปอีกทีละหมื่นนะครับทุกคนครับก็คือ ห้าพัน สองรอบนะครับกรณีที่เรามีความชำนาญธาตุอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่นะครับพอแปะน้ำแล้วก็ช็อตเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเออ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ได้ทีนี้เนี่ยพอเราผสมกันไปเลยครับทุกคนครับทั้งพืช ทั้งน้ำนะทุกคนนะเออมันก็จะทำให้โดนบีบอัดก็โดนนะครับทุกคนครับโดนไฟฟ้าช็อตก็จะโดนครับทุกคนครับจังหวะที่มันติด cooldown บีบอัดมันก็จะมาโดนไฟฟ้าช็อตแทนนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วมันก็จะเกิดเมล็ดงอกด้วยเพราะว่าพืชบวกน้ำมันก็จะงอกเมล็ดอีกครับทุกคนครับพอมันงอกเมล็ดออกมานะทุกคนนะแล้วเรามีสายฟ้านะครับทุกคนครับซึ่ง combo ความแรงของ combo นะครับก็จะมาจากตัวสายฟ้านะทุกคนนะก็คือ Hyper Bloom นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสายฟ้าจึงจะเป็นต้องตัวเป็นตัวที่แบบมีความชำนาญธาตุติดมาบ้างนะอย่างพี่มีมาสี่ร้อยอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับเพื่อให้มันมีความแรงของ Hyper Bloom ด้วยนะทุกคนนะนี่นะครับ วางสายฟ้านะทุกคนนะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับแล้วก็เติมน้ำนะครับทุกคนครับ ชึบเข้าให้นะครับทุกคนครับ อืมเสร็จแล้วก็พืชตีครับทุกคนครับเนี่ยปังปังปังเห็นไหมมันก็จะมีมาลงเมล็ดออกมาเห็นไหมครับทุกคนครับเออแล้วพอเอาสายฟ้ามาตีนะครับทุกคนครับโชะมันก็จะเป็น Hyper Bloom พุ่งไปใส่แบบนี้ครับทุกคนครับเออแปดพันนะทุกคนนะสำหรับมีสี่ร้อยนะครับเออความแรงของ Hyper Bloom เมล็ดหนึ่งก็อยู่ที่ แปดพัน มันก็จะช่วยแบบ spam damage เพิ่มขึ้นไปอีกเห็นไหมครับทุกคนครับเออ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปลองแบบประสิทธิภาพนะทุกคนนะ ใน Abyss กันเลยนะครับทุกคนครับให้เห็นกันนะ ทีมที่พี่จะเอาเข้าไปนะครับทุกคนครับเราก็จะใช้เป็น ตัวพืชนะทุกคนนะเราจะเน้นแบบอ่าตัวฟรีหน่อยนะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวบางคนบอกว่ามันมันเก่งเพราะนาซิตานะทุกคนนะเออพี่ก็จะเอาโคหลายไปนะครับทุกคนครับแล้วก็เอายาเอกไปนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็ต้องการน้ำนะทุกคนนะเออหรือว่าอาจจะรวบนิดนึงนะครับทุกคนครับเอาซูโคสไปก็ได้นะครับทุกคนครับ เอ่อแล้วก็ตัวฮิวนะทุกคนนะตัวฮิวพี่อาจจะใช้บาบาร่าไปเลยก็ได้นะครับทุกคนครับนี่นะทุกคนนะ เป็นแบบตัวฟรีนะครับทุกคนครับแล้วก็มียาเอะตัวหนึ่งเท่านั้นนะทุกคนนะ มาดูนะครับทุกคนครับเออว่า เราจะสู้ยังไงนะทุกคนนะมาถึงปุ๊บพี่ก็วางเสาก่อนนะครับทุกคนครับวางเสาก่อนโอ้โหโอ้โหโดนเต็มๆครับทุกคนครับ
无相之风，你造。
เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
来跳舞吧。
วางพืชนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ผ่าลงมาเลยครับทุกคนครับ เปี้ยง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 เวลาผ่าแล้วอย่าลืมรีบวางเสานะครับเพราะเวลาเราผ่าแล้วเสาจะหายนะทุกคนนะเออ
西弗里测试。
จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่แบบโบ๊ะบะมากนะครับทุกคนครับตอนเสาหายแล้วเราไม่ทันรู้ตัวนะ โจ๊ะเขาให้นะครับทุกคนครับเสาต้องมีตลอดเวลานะครับเนี่ย เสาจะอยู่ได้ประมาณสิบกว่าวิได้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับถึงเวลามาต้องแบบวางเสานะทุกคนนะ โยนพืชตลอดนะครับทุกคนครับ เปี้ยงเขาให้นะครับทุกคนครับวางวงพืชนะครับทุกคนครับ
试试这个，我会保护大家。
แล้วก็เติมน้ำนะครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนครับเออแล้วก็ปูกเขาให้นะครับทุกคนครับ
六三零八设防单元，
วางเสาครับทุกคนครับโจะโจะโจะเพื่อให้มันแบบมันเกิด Hyper Bloom ตลอดเวลาด้วยนะเวลามันมีเมล็ดอยู่ที่พื้นเห็นไหมไล่ตีด้วยนะครับทุกคนครับ
西红柿
อืมโยนเข้าไปครับทุกคนครับ
超级多模块，哼，
สวยครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ผ่าครับทุกคนครับ
雷光七诺
เปี้ยง เปี้ยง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 นะครับทุกคนครับ แน่ลืมวางพืชก่อนนะครับทุกคนครับผ่าไปแล้วไม่เป็นไรครับ damage มันไม่ได้สูงมากครับทุกคนครับ
来跳舞吧，打起精神来哟！
เออบอกเลยครับเอาฮิวทีนึงด้วยครับทุกคนครับ
准备好了吗？
อืม
确认安全距离。
ปุ๊บเข้าให้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
六一去。
ตีด้วยสายฟ้าลงไปนะครับทุกคนครับเติมพืชนะครับทุกคนครับ เปี้ยงเขาให้นะครับทุกคนครับเติมน้ำนะครับทุกคนครับแล้วก็
西布里测试。
รวบหน่อยครับทุกคนครับรวบพลังป้องกันมันด้วยนะครับทุกคนครับโยนครับทุกคนครับโยนวงครับเสร็จแล้วก็ฟาบฟาบฟาบนะครับทุกคนครับตีเข้าไปครับทุกคนครับ เติมน้ำตลอดเวลานะครับเติมน้ำตลอดเวลา
确认安全距离。
ป้าบเขาให้ครับทุกคนครับเสร็จไปหนึ่งแล้วครับทุกคนครับ โยนพืชครับเรียบร้อยครับทุกคนครับเห็นไหมก็ถือว่า นี่คือปาร์ตี้ที่แบบใช้ตัวฟรีหมดเลยนะทุกคนนะเออเหลือมีเวลาเหลือตั้งหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับทุกคนครับ มีแค่ยาเอะตัวเดียวนะครับเออที่เหลือก็จะเป็นอ่า ซูโครสนะทุกคนนะเออซึ่งมีหน้าที่เอามารวบนะครับทุกคนครับ damage ไม่มีหรอกนะทุกคนนะเออซูโครสมีอ่าความชำนาญอยู่เจ็ดร้อยนะครับทุกคนครับ ก็ ไม่มี cri ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้นะครับบาบาร่านะครับบาบาร่าก็ไม่มี damage นะครับมีความชำนาญแค่สองร้อยเองนะครับทุกคนครับ แล้วก็มี
哒哒哒
เอ่อ
哒哒。
ตัวพืชนะครับโคหลายนะครับโคหลายยิ่งไม่มี damage ใหญ่เลยเห็นไหมเออพี่ไม่ได้ใช้เอ่อนาซิตาด้วยนะทุกคนนะพี่ใช้แค่โคหลายนะครับซึ่งมีความชำนาญศูนย์นะครับทุกคนครับไม่มี cri นะครับมีแต่ recharge สองร้อยสามสิบแปดเพื่อมาทำวงนะครับ damage ก็คือมาจากการทำ combo ของตัวสายฟ้าล้วนๆก็คือตัวยาเอะเห็นไหมทุกคนเออ ในเวอร์ชันเนี้ยมันมีพืชเข้ามาเนี่ยพี่บอกเลยว่าการที่เราแบบ เออไม่ได้ดัน damage นะครับทุกคนครับไปที่ยาเอะแบบ cri โหดๆอย่างเดียวนะทุกคนนะดันมาที่ความชำนาญธาตุบ้างเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม ดี พี เอส ให้กับ ปาร์ตี้ได้ค่อนข้างดีนะครับทุกคนครับเอออย่างเรานัวเข้าไปเมื่อกี้นะครับทุกคนครับมันก็จะได้ damage ไม่ว่าจะเป็นจาก Hyper Bloom เองนะครับทุกคนครับเออช็อตไฟฟ้าเองนะครับหรือว่าบีบอัดเองนะครับความแรงของเสาที่ผ่าลงมาเองนะครับทุกคนครับเออมันก็จะได้ประโยชน์จากความชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะเออแต่ว่า ความแรงคลิก็ยังต้องมีอยู่นะเอออัตราคลิความแรงคลิก็ยังต้องมีอยู่ตัวนี้มันเติบโตไม่แน่ใจว่าเป็นอัตราคลิหรือความแรงคลินะครับทุกคนครับเพื่อ เพื่อให้ base damage ของเสาเนี่ยที่มันผ่าลงมาเองเนี่ยเอออย่างน้อยก็ให้มันได้สักเจ็ดแปดพันเนี่ยนะนี่เหมือนพี่นะครับทุกคนครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะอืมนี่คืออาวุธใส่คางูยะนะครับทุกคนครับ ถ้าใครไม่มีก็ The Visit นะครับทุกคนครับเออ เป็นหลักนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มี The Visit นะครับแป๊ปเปอร์แมร์ก็ใช้ได้นะทุกคนนะเออหรือจะเป็นโดโดโกเทียวนะครับทุกคนครับอย่างอื่นก็ใส่ได้นะเอาที่แบบมันเพิ่มพลังโจมตีนะครับเออตัวตัวนี้นะครับมันไม่ได้ประโยชน์จากออฟข้างล่างนะตัวนี้มัน cooldown มันเร็วนะครับ cooldown สามวิเองมั้งในการวางเสาไม่ต้องใส่ตัวนี้นะทุกคนนะเออใส่แมปเปอร์แมร์ยัง เนี่ยได้รับไอ้ final damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ยังดีกว่าอีกนะครับทุกคนครับโอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับของตัวยาเอะที่มีพืชเข้ามานะเออสำหรับใครที่รอคอยอยู่แล้วถ้าไปกับนาซิตานะครับทุกคนครับบางคนเปิดนาซิตามาแล้วก็ก็เลยบอกว่าอยากจะได้ยาเอะเพื่อเอามาเล่นกับนาซิตานะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นให้ดูเนาะ มาดูนะครับทุกคนครับถ้ามา full team นะครับจะประมาณไหนนะทุกคนนะมาถึงปุ๊บเวนติดูดครับทุกคนครับ เวนติดูดเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาวางนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็เติมพืชนะครับจิ๊ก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 นี่แน่ครับทุกคนครับ
自己
วางวงเพิ่มพลัง
智慧之地。
นะครับทุกคนครับ Hyper Bloom ให้มันรุนแรงขึ้นนะครับทุกคนครับนี่วางวางวางครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็เวนติดูดอีกทีนึงนะครับทุกคนครับเอออย่าลืมวางน้ำตลอดครับทุกคนครับเวนติมาดูดครับทุกคนครับ
别想逃开哦，注意脚下。
พวกลูกหมามารวมกันซะนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมครับแปะพืชครับเปี้ยงเขาให้ครับทุกคนครับ อืม
赤绿绿，
วางเสาครับทุกคนครับวางเสาหน่อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็วางวงหน่อยครับทุกคนครับ
来我家做客吧，
เออแปะพืชครับทุกคนครับ
全都看见了。
แปะน้ำหน่อยครับทุกคนครับ
休养生息，
แปะน้ำหน่อย เวนติ
哟呼，
ยูฮูหน่อยครับทุกคนครับ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับ ตีตีตีเข้าไปครับทุกคนครับผ่าลงมาเลยครับ
雷公七
ปัง
绿绿，
ปังปังปังนะครับทุกคนครับ อืมวางน้ำครับทุกคนครับ
帮帮忙。
แปะพืชเข้าไปอีกหนึ่งทีครับทุกคนครับ เอาพืชตีบ้างก็ได้ครับ เอาสายฟ้ามาตีดีกว่าครับทุกคนครับ
绿绿
เออ
赤
ปัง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 เข้าไปนะทุกคนนะ อืม แหมมันวิ่งเหลือเกินครับทุกคนครับ มันวิ่งเหลือเกิน เออ
绿绿，
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนครับ
呀，
น้ำจะมาแล้วเอาวางน้ำครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็วางวงครับทุกคนครับ
与你分享。
อืม วางเสาครับทุกคนครับ เปี้ยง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 เวนติยิงบ้างดิ
起风了，
เออ เวนติยิงบ้างดิ
帮帮忙。呀，
อืม แปะพืชครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็สายฟ้า
绿绿。
เห็นไหมทุกคน ก็เห็นไหมทำเวลาได้หนึ่งนาทีครึ่งนะครับทุกคนครับ เออทำเวลาได้หนึ่งนาทีครึ่ง ถือว่าใช้ได้นะทุกคนนะใช้ได้นะครับ ดีกว่าปาร์ตี้เมื่อกี้สิบวินะ เออ แต่บางทีสิบวิที่สำคัญนะ เออ บางทีสิบวิที่สำคัญ อันนี้ก็นะครับทุกคนครับแนวทางการเล่นยายเอะนะครับทุกคนครับ โดยที่มีพืชเข้ามานะทุกคนนะ เออ ก่อนหน้านี้คือเราอาจจะแบบเทไปที่ความแรงคลิอย่างเดียวนี่ ตอนนี้คือเราเทไปความชำนาญธาตุบ้างนะครับทุกคนครับ อย่างสมมุติว่าดอกไม้พี่อย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับไม่มีความแรงคลินะ มีแต่ความชำนาญธาตุนะครับทุกคนครับ ถ้าพี่เปลี่ยนนะครับทุกคนครับ ไปเป็นแบบความแรงคลิแทนนะทุกคนนะอ่ะอย่างสมมติพี่มีอะไรบ้างเนี่ย มีอันนี้นะครับความแรงคลิ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage พี่ก็จะเพิ่มมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ว่าสังเกตนะครับตรงนี้นะทุกคนนะ เวลาพี่ทำบีบอัดนะครับ พี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ พี่เปลี่ยนดอกไม้ออกไปนะทุกคนนะ พี่ไปใส่ความแรงคลิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แทนนะครับทุกคนครับ ชึบนะครับทุกคนครับ บีบอัดเห็นไหมพี่ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม เห็นไหมครับทุกคนครับ เออเหลือ หนึ่งร้อยสิบสาม มันก็หายไปประมาณ สิบห้า นะ เออแม้จริงๆแล้วคือมันก็ดันได้เท่าๆกันอ่ะ เออ ดันได้เท่าๆกันนะครับ จะใส่แบบความแรงคลิหรือว่าใส่ไอ้อะไรนะ combo ลงไปนะครับทุกคนครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ พอเราใส่ combo เนี่ย อันนี้มี หกสิบห้า นะครับทุกคนครับ ชึบนะครับทุกคนครับ เราได้บีบอัดตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เห็นไหมเออ มันก็หายไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ แต่ว่า เอ่อ จาก damage สายฟ้ารวมนะครับ เออ เราได้ใส่คลิเนี่ย เราได้ damage สายฟ้ารวมๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ แต่ตัวเนี้ยเราก็ได้ combo อย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Bloom นะครับทุกคนครับ หรือว่าช็อตไฟฟ้าหรือว่าอะไรด้วยนะครับทุกคนครับ เออ ซึ่งตรงเนี้ยมันค่อนข้างมีผลต่อ damage โดยรวมของทีมนะครับ แล้วก็ตัวเสาเองที่ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความชำนาญธาตุที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ อย่าเทไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทุกคนครับ เออ ไม่ใช่ว่า เออ ความชำนาญธาตุยาวก็ไม่ได้นะทุกคนนะ ก็ต้องแบบมีอัตราคลิด้วยนะครับ เออ ต้องมีอัตราคลิด้วย จะไปคลิยาวนะครับ มันก็จะทำ combo ได้ไม่แรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ balance รวมๆ balance รวมๆแบบนี้ครับ เออเพราะฉะนั้นสายฟรีก็จะอยู่รอดได้นะทุกคนนะ โดยที่แบบไม่ต้องดันของเยอะนะครับ เนี่ยอย่างของที่พี่ใส่อ่ะนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทุกคนครับเออดูวิสิตอ่าแล้วก็ ก็ใส่อย่างเงี้ยครับทุกคนครับผสมผสมไปเห็นไหมจริงๆแล้วถ้าจะให้เหมาะสมเขาแรงที่สุดถ้าเป็นสายแบบสายแบบ สายทุ่มเทนะทุกคนนะพี่เรียกว่าสายทุ่มเทนะครับฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเซตสายฟ้าสี่อันไปเลยนะครับสายฟ้าสี่อันนี้ก็จะเพิ่ม damage combo ขึ้นไปอีกเห็นไหมครับทุกคนครับเออสี่สิบยี่สิบบ้างสี่สิบบ้างแล้วแต่ combo นะครับ แต่ว่า เออ มันฟาร์มยากอย่างที่พี่บอกมันเปลืองแล้วมันเสียเวลาครับเพราะฉะนั้นใส่อะไรก็ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคนครับวันเดอร์สองนะครับฟาโลสองแกดิเอเตอร์สองหรืออะไรก็ว่าไปครับทุกคนครับเออใส่แบบ คู่ๆกันไปก็ได้ครับที่มันออฟมันดีๆหน่อยแล้วมาจับยัดกันนะนะทุกคนนะอืม นาฬิกาความชำนาญธาตุนะครับถ้วยไฟฟ้าหมวกอัตราคลินะครับทุกคนครับ อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือแบบ สายฟรีสายออฟหลักให้ได้ครบประมาณนี้ก่อนก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับใครที่เล่น Yae Miko นะอืม Yae Miko เป็นตัว
最近多重堂穿越异世的小说也太多了，
เอ่อดี พีเอสสายฟ้าที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราต้องการแบบการสแปมสายฟ้าแบบรัวๆอะไรเงี้ยนะทุกคนนะก็ถือว่าตัวเนี้ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น
就对自己的世界如此不满。
ลิซ่านะครับเออใครที่ไม่ได้ปั้นลิซ่ามานะเออก็ใช้ Yae Miko ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ถ้าใครแบบมีลิซ่า ซี หก อย่างนี้ก็ ก็ได้นะฟิต ซี หก นะครับทุกคนครับจะไม่เล่นตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนก็คือตัวสายฟ้าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะครับทุกคนครับ และแน่นอนตามตาม leak ก็คือเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นไรเดนก็จะมานะครับแต่ว่าพี่เคยบอกไปแล้วนะทุกคนนะว่าระหว่างไรเดนกับ ตัวยาเอมิโกะนะครับทุกคนครับมันไม่ใช่ว่า ตัวไรเดนจะดีกว่ายาเอมิโกะไปตลอดนะครับทุกคนครับเออ สังเกตว่าเนี่ยอย่างเราตีฝูงหมาอย่างเงี้ย เออเราต้องการการสแปมสายฟ้าที่รัวๆนะครับทุกคนครับแล้วก็มี มี combo ทีๆหน่อยนะครับทุกคนครับเออ แล้วก็ใช้ Yae Miko เนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบไรเดนนะพี่บอกเลยนะครับหรือการตีปริซึมหรือการตีอะไรเงี้ยมันจะมีตัวละครเอ่อศัตรูนะครับทุกคนครับที่มันแพ้ตัวละครของเราอยู่นะครับเออระหว่างไรเดนกับมิโกะเนี่ยอืมมันจะมีตัวที่แบบเอา ไรเดนไปตีแล้วได้เปรียบนะครับแล้วก็มีตัวที่แบบเอามิโกะไปตีแล้วได้เปรียบนะครับเอออย่างปีซึมนี่เห็นชัดมากนะครับเอามิโกะไปตีเนี่ยเอาไปเอามิโกะไปตีนะครับเออมันได้เปรียบมากกว่าเอาไรเดนไปตีค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า